สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sek Food นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำข้าวเหนียวตัดหน้าสังขยากันค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ใช้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะคะ สามร้อย กรัมค่ะ ล้างน้ำให้สะอาดประมาณ สามถึงสี่ ครั้งค่ะ แล้วก็แช่น้ำทิ้งไว้นะคะ ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงถึง สอง ชั่วโมงค่ะ แล้วก็นำมาล้างน้ำให้สะอาดอีกที แล้วก็ผึ่งให้สะเด็ดน้ำค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำกะทิไว้สำหรับนึ่งข้าวเหนียวนะคะ เราใช้กะทิค่ะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กรัม น้ำตาลทราย แปดสิบ กรัมค่ะ เกลือป่น หนึ่ง ช้อนชา จากนั้นนะคะเราก็นำกะทิค่ะไปตั้งไฟพอให้น้ำตาลละลายก็พอค่ะ อันนี้เราก็ใช้ไฟอ่อนๆค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำข้าวเหนียวค่ะ มาใส่ถาดไว้เลยนะคะ ค่ะ เราก็เกลี่ยข้าวเหนียวนะคะ ให้ทั่วถาดของเราเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำกะทินะคะมาใส่ลงไปค่ะ พอให้ปิ่มๆของข้าวเหนียวเราก็พอค่ะ แล้วก็ใส่ที่ถ้วยของเราด้วยนะคะ จากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราก็นำข้าวเหนียวของเราค่ะ ลงไปนึ่งได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็นำข้าวเหนียวของเราค่ะ ลงไปนึ่งนะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ด้วยไฟแรงค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำตัวสังขยาค่ะ เราใช้ไข่ไก่อยู่ที่ สาม ฟองค่ะ ไข่ไก่เบอร์หนึ่งนะคะ ตามด้วยไข่เป็ดค่ะ เบอร์หนึ่งเหมือนกันค่ะ อยู่ที่ สาม ฟองค่ะ และน้ำตาลมะพร้าวนะคะ เราใช้น้ำตาลมะพร้าวอยู่ที่ สองร้อย กรัมค่ะ ใครชอบหวานกว่านี้ก็เพิ่มเติมน้ำตาลลงไปได้นะคะ สูตรนี้เราก็จะไม่ทำหวานมากจนเกินไปค่ะ ตามด้วยเกลือป่นค่ะ หนึ่ง ช้อนชา จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้ใบเตยค่ะ เราจะใช้ใบเตยนะคะ ในการขยำไข่ แล้วก็น้ำตาลให้เข้ากันค่ะ พอไข่และน้ำตาลนะคะ ละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่กะทิลงไปค่ะ ประมาณ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ หรือประมาณ หนึ่ง กล่องค่ะ แล้วก็ขยำส่วนต่างๆให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำมากรองด้วยกระชอนตาถี่ค่ะ ค่ะ เราก็จะนำข้าวเหนียวที่เรานึ่งแล้วนะคะ มาพักไว้ค่ะประมาณ สามถึงสี่ นาทีค่ะ เพื่อให้กะทิของเราค่ะ แห้งกว่านี้นิดนึงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำตัวสังขยาของเราค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ความหนาของตัวสังขยานะคะ ก็แล้วแต่ความชอบของเราเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปนึ่งต่อได้เลยนะคะ ค่ะ เราก็นำข้าวเหนียวของเราค่ะ ลงไปนึ่งอีกทีค่ะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีด้วยไฟกลางค่ะ ตอนนี้นะคะ สังขยาของเราก็สุกเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะพักให้เย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยนำมาตัดทานกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ สังขยาของเราก็เสร็จเรียบร้อย เย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำมาตัดทานกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตกแต่งด้วยใบเตยนะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวขนมของเราค่ะ เราก็จะประดับให้สวยงามเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปเสิร์ฟทานกันเลยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ข้าวเหนียวตัดหน้าสังขยาของเรานะคะ ก็ทำกินเองง่ายๆเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ